ญาติโยมทั้งหลาย เคยไหมล่ะ ที่เราเร่งรีบทำงานจนลืมมองฟ้า ลืมทักทายคนข้างกาย หรือกินข้าวคำสองคำแล้ววิ่งกลับไปหน้าจอคอมพิวเตอร์ อาตมาเชื่อว่าหลายคนคงเคยสัมผัสความรู้สึกนี้ ชีวิตที่หมุนเร็วเหมือนพายุหมุน จนบางครั้งเราก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่า นี่เรากำลังทำอะไรอยู่ มีโยมคนหนึ่งชื่อสมชาย เป็นโปรแกรมเมอร์หนุ่มไฟแรง ทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อหวังจะเก็บเงินซื้อบ้าน ซื้อรถ สร้างครอบครัวที่สุขสบาย สมชายแทบไม่มีเวลาพักผ่อน กินนอนอยู่ที่บริษัท เสาร์อาทิตย์ก็ยังต้องทำงาน ชีวิตวนเวียนอยู่กับโค้ดและหน้าจอคอมพิวเตอร์ จนกระทั่งวันหนึ่ง สมชายรู้สึกเจ็บหน้าอกอย่างรุนแรง ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล หมอบอกว่าสมชายเป็นโรคหัวใจ ต้องพักผ่อนอย่างจริงจัง สมชายเสียใจมาก เงินทองที่หามาได้มากมาย กลับต้องเอามาจ่ายค่ารักษาพยาบาล แถมยังต้องหยุดงาน ชีวิตที่เคยเร่งรีบ กลับต้องหยุดนิ่งอยู่กับเตียงคนไข้ สมชายเริ่มทบทวนชีวิตที่ผ่านมา เขาตระหนักว่าที่ผ่านมาเขาละเลยสุขภาพ ละเลยคนรัก ละเลยครอบครัว เพื่อไล่ตามความร่ำรวยที่แท้จริงแล้วก็ไม่ได้เติมเต็มความสุขในชีวิต เรื่องของสมชายสอนให้เราเห็นว่า เงินทองเป็นของนอกกาย ไม่ตายก็หาใหม่ได้ แต่สุขภาพกาย สุขภาพใจ ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง เมื่อเสียไปแล้ว ใช่ว่าจะเรียกคืนกลับมาได้ง่าย ๆ เหมือนดั่งคำที่ว่า อโรคยา ปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ในทางพระพุทธศาสนา เราสอนเรื่องมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลาง ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป การทำงานก็เช่นกัน เราต้องรู้จักแบ่งเวลาให้กับชีวิตด้านอื่นๆบ้าง ดูแลสุขภาพกายใจให้สมบูรณ์แข็งแรง สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ทำจิตใจให้สงบ อย่าให้ความอยากได้อยากมีครอบงำจิตใจจนเกินไป เพราะความอยากนั้นเปรียบเสมือนไฟที่คอยเผาไหม้ใจเราให้เร่าร้อนอยู่เสมอ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน เราต้องรู้จักพึ่งพาตนเอง ดูแลตนเองให้ดี ทั้งร่างกายและจิตใจ อย่าปล่อยให้ความทุกข์ ความเครียดเข้ามาครอบงำชีวิต จนทำให้เราหลงลืมคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต อาตมาขอสรุปสั้นๆว่า จงใช้ชีวิตอย่างมีสติ รู้จักแบ่งเวลา ทำงานเพื่อเลี้ยงชีพ แต่ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกายใจ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง และทำจิตใจให้สงบ อย่าปล่อยให้ความอยากได้อยากมีครอบงำจิตใจจนเกินไป เพราะความอยากนั้นเปรียบเสมือนไฟที่คอยเผาไหม้ใจเราให้เร่าร้อนอยู่เสมอ ก่อนจากกันไป อาตมาขอฝากคำถามให้ญาติโยมได้ลองนำไปพิจารณา วันนี้เราได้ให้เวลากับสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตแล้วหรือยัง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป